โดนใจโดนใจหนุ่มคนนี้มาแบบนิ่งๆหล่อๆนะครับแต่เรามีเรื่องเมาส์กันเยอะนะครับอ้าวจริงเตรียมไว้แล้ว
จริงครับ
เฮ้ยนี่เป็นแขกรับเชิญอะไรมาถึงปุ๊บนี่อยากอมไมค์ผมมาก
คลาสสิกดีครับ
คลาสสิกใช่ไหมเออรูปๆอย่างนี้ได้ทำอะไรได้
รูปนี้มันดูแบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่รูปไงว่าแบบอ่าปรับให้เป็นยังไงดี
อ๋อ แบบว่า
องศาใช่ถูกต้องครับนะฮะแต่ว่าปล่อยเขาเถอะเขาอายุมากแล้ว
โอเคโอเคโอเค ดีครับ
<laughs> เอ้าเดี๋ยวก่อนพูดถึงความสุขของคุณอย่างหนึ่งดีกว่านะครับก็คือ
อ่ะ ครับ
ชัยชนะของทีมชาติไทย
โอ้
คือแบบ happy มาก
พูดพูดนี่ผมขึ้นเลย
โอ้คือเลย เดี๋ยวเดี๋ยวดูคุณ finale มากเลยเนี่ยโอ้โหฮะ
คือ เรียกได้ว่าเวลา
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
คือเวลาผมดูบอลเนี่ยผมรู้สึกว่า
ครับเออ ครับ
คือว่าผมไปเตะเอง
เออ
เพราะว่าผมเป็นคนชอบเตะบอลอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็เด็กๆเนี่ยเคยเป็นเคยเป็นแบบว่านักกีฬาที่เคยไปไปคัดไปคัดแบบเป็นตัวแทนของจังหวัดแล้วก็เคยเป็นตัวแทนของจังหวัดสุพรรณเนี่ยเป็นตัวแทนแล้วก็คือติดติดติดทีมแบบ
อืม อืม
All Star สมัยเด็กๆด้วย
เหรอ
ใช่ครับผมแล้วก็แบบว่า
เออหมายว่าคือคุณก็เป็นคนที่โอเครักกีฬาฟุตบอล
เฮ้ยผมทักษะทักษะดีมากครับ
เออทักษะดีมาก
ผมไม่อยากจะคุย
ไม่อยากจะคุยอ๋อ
คือ
ว่าดิคุณอยู่สุดที่หลังได้เนี่ย
ดอกบอลนี่คือเป็นพันทีไม่หล่นนะ
เป็นพันดีไม่หล่น
ใช่ครับ
จริงเหรอ
จริงครับอ้าวไม่ทำไม่เชื่อผมเนี่ย
จริงไหม ไม่คือบางทีเราก็แบบไม่รู้ว่าเฮ้ยมันพูดจริงหรือพูดเล่นวะเนี่ย
แต่ผมพูดเล่นถ้าอะไรผมพูดเล่นผมจะทำตาโตๆอย่างเงี้ย
อ๋อ เฮ้ยดอกให้เป็นพันทีเลยเหรอ
จริงครับผม อันนี้จริงนี่จริง
เฮ้ยอย่า inception ดิเออนะครับนะเออนี่คือคุณโอเครักกีฬาฟุตบอลมากบ้าบอลมากโดยเฉพาะบอลไทย
อันนี้ อันนี้จริงอันนี้จริง ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
เออแล้วคือคุณรู้สึกไงคือผมไปอ่านสัมภาษณ์ของพี่ซิโก้มาเขาบอกว่าแกมีเวลาเตรียมตัวนะฮะเออแบบสองสัปดาห์ในการแข่งซูซูกิคัพนะฮะในฐานะติ่งบอลไทยแล้วกัน
ครับ
รู้สึกยังไงนะฮะกับแบบไอ้เวลาแค่นั้นผลงานที่ออกมาแล้วก็ได้แชมป์ด้วย
ผมรู้สึกว่า ผมไม่เคยเห็นฟุตบอลไทยเล่นแบบนี้มานานเลย
อืม
เล่นแบบ แบบผิดหูผิดตาคือแบบดีมากๆคือเรื่องของการต่อบอลเรื่องของการ pressing ต่างๆเรื่องของการ เอ่อทะลุทะลวงกองหลังเข้าไปยิงประตูเนี่ยมันมีความหลากหลายในการในเกมบุกมากๆคือบางทีแบบเจาะเข้าไป
ครับ
บางทีเปิดริมเส้นบางทีเปิด cross เข้าไปข้ามแล้วก็แบบว่า
คือมันหลากหลายว่างั้นเออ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 
ใช่หลากหลายมากคือมันมีมันมีมันมีความหลากหลายที่มันน่าสนใจครับแล้วก็แล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าชื่นชมโค้ชมากๆที่แบบว่าเอ่อสร้างทีมนี้ขึ้นมาแล้วก็ทุกตัวเนี่ยวิ่งทุกตัว
คือขยันว่างั้นดีกว่า
อันนี้คือสิ่งที่ผม ที่ผมรู้สึกว่าชื่นชมเรื่องของของวินัยนักเตะ
อืม
วินัยที่ทุกคนขยันทุกคนวิ่งทุกคนแบบว่าควบคุมอารมณ์ดีมากๆอันนี้ชอบมากๆใช่ครับ
อืม เฮ้ยคือคุณก็ดูผมก็ดูเหมือนกันแหละไอ้แมตช์ที่เอ่อเตะกับทีมชาติมาเลเซีย
โอ้โหขึ้นอีกแล้วพี่
โอ้โห เนี่ยเรามาคุยประเด็นนี้กันนั่งก่อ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 น
ไม่เข้าใจอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหนี่นี่ขึ้นง่ายมากเลย เดี๋ยวคือเมื่อกี้พอคุณบอกว่าควบคุมอารมณ์ดีมากเพราะฉะนั้นคือคุณก็เห็นเหมือนกับนักแฟนบอลทุกคนว่าโอ้โหโต๊ะเข้าบอลหนักพอสมควร
ครับ ใช่ครับ
เออคือคุณคิดว่ายังไงกับการที่
อย่าใช้ว่าพอสมควรครับผม
เออ มากเลยดีกว่าโอเค
มา
เฮ้ยผมพยายามรักษาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไว้นะครับรายการนี้นี่โกอินเตอร์ครับ
โอเค โอเค คุยเจอ
นะฮะเออคือเข้าบอลหนักมากแต่ว่าคือที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือว่านักบอลของเราควบคุมอารมณ์ดีมากเลยทั้งที่ยังวัยรุ่นกันอยู่เยอะเลยนะเออครับคือคุณรู้สึกไงถึงจุดนี้ปกตินี่เขาต้องสาวไปแล้วอ่ะเออใช่ไหม
มากๆใช่ครับ วัยรุ่นแบบ ยี่สิบสองยี่สิบสามอะไรเงี้ยใช่ครับผมนี่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ เอ่อชื่นชมครับชื่นชมวินัยของนักเตะทุกคนแล้วก็ชื่นชมในเรื่องของผมคิดว่ามันคือความศรัทธาแหละความศรัทธาในตัวโค้ชซิโก้ว่า
ครับ
โค้ชโค้ชอยากให้เราเป็นแบบนี้นะโค้ชไม่ต้องการให้ให้เหมือนกับฉายาที่ว่าบอลไทยเป็นมวยโลก
อืม อืมอืม
ที่เขาบอกว่าเอ้ยผมรู้สึกฉายานี้รู้สึกว่ามันเจ็บจริงๆที่แบบว่านักเตะไทยแบบว่าชอบไปมีเรื่องกับกับทีมต่างชาติบ้างอะไรบ้าง
อืม ครับครับ
ซึ่งเขาก็สามารถทำได้โดยการที่บอกให้นักเตะเนี่ยควบคุมอารมณ์ต่างๆจะเตะมาไงก็ไม่สนแต่ว่าขอให้ทุกคนมีสมาธิกับเกมขอให้ทุกคนได้ได้อยู่กับเกมแล้วก็อย่าไปวอกแวกกับเรื่องของของการตุกติกต่างๆที่เกิดขึ้นซึ่ง
ผมชอบผมชอบฟังทัศนะเอ่อทัศนะหรือว่ามุมมองของคุณนะเพราะคือคุณเองก็เคยเป็นนักกีฬามาก่อนเพราะฉะนั้นก็คือน่าจะรู้ว่าเฮ้ยแบบไอเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในสนามเนี่ยมันมันก็เป็นเรื่องของเวลาที่เกิดขึ้นการเข้าบอลมันก็รุนแรงด้วยแหละเออแล้วมันอาจจะทำให้เกิดอารมณ์ได้แต่ว่าถ้าเกิดควบคุมได้แบบนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากนะครับ
ใช่ครับ ครับ ใช่ รุนแรงครับรุนแรง ใช่ครับ แต่ว่าแมตช์แรกนี่ผมไม่เข้าใจว่าคือกรรมการพกใบเหลืองมาหรือเปล่า
จะโอ้โห โอ้โหนี่คุณยังย้อนไปแบบถึงเหตุการณ์นั้นเลยใช่ไหมเนี่ยใจเย็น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  เฮ้ยเราได้แชมป์มาแล้วเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยเราใช้ไม่ได้
เออ โอ้โหนี่เหมือนลืมจุดนี้ไปเลยเนี่ยโอ้เดี๋ยวผมได้ข่าวว่าคุณเป็นหนึ่งในกลุ่มสนับสนุนให้คุณซิโก้เป็นโค้ชหงส์ใช่ไหมฮะ โค้ชลิเวอร์พูลจริงไหมฮะ
ที่สุด ผมชอบมาก
นี่เกือบแพ้มานะฮะเกือบแพ้อาร์เซนอลนะฮะ
ครับ พี่ป๋อณัฐวุฒิผมชอบมาก
ครับผม
ติดตามไอจีอยู่
ครับผม
ผมชอบ inner มากคือผมถ้าผมทำเองผมคงจะคล้ายๆพี่ป๋อ
เออ ครับ
ก็ ถ้าพี่ซิโก้ว่างนะครับผมช่วยแนะนำโค้ชลิเวอร์พูลให้หน่อยว่าทำยังไงให้นักเตะเขา
ครับ
มีการ
มีผลงานที่ดีกว่านี้หน่อย
มีผลงานที่ดีมีการแบบว่าสร้างแผนการเล่นที่ดีกว่านี้
ครับครับเออคือในฐานะแฟนผมนี่เป็นไงฮะ เด็กสวนกุหลาบเป็นนะโอ้นี่บอกเจ็บ คือเด็กเด็กสวนกุหลาบนี่เชียร์หงส์หลายคนนะ
ตอนนี้
นี่คุณเป๊กเป็นมานะก็เชียร์ลิเวอร์พูล
ตอนนี้ผมเชียร์บอลไทย
อ๋อคุณเชียร์บอลไทยนะ โอ้ โหนี่ เจ็บมาเยอะโอ้เจ็บมาเยอะเออโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคผมถามคุณนิดนึงว่าแล้วแล้วทำไมทำไมคือคุณคิดว่าเพราะอะไรลิเวอร์พูลถึงตกต่ำได้ถึงขนาดนี้ครับ แรงแรง ชอบถามคำถามแรงๆครับ
เพราะว่ามีบุคคลหนึ่งครับในทีม ที่เขาไปอยู่บาร์เซโลนา
โอ้ หม่อมเหยินหม่อมกัดเหรอ
ครับผมซึ่งตอนที่เขาอยู่ลิเวอร์พูลเนี่ย
ครับ
เป็นจุด peak มากเป็นจุด peak มากของทีมนะครับแล้วก็
ฤดูกาลที่แล้วอ่ะ
ฤดูกาลที่แล้ว
แบบใกล้เอื้อมมากๆอีกนิดเดียวจะได้สัมผัสถ้วยพรีเมียร์ลีกหลังจากยี่สิบปีสองทศวรรษไม่ได้แตะถ้วยนี้มาเลยแล้วก็ถูกย่ำยีมาตลอด
ใช่ พอแล้วครับผมอย่าไปขยี้
โอเคโอเคเออมันใกล้มาก นี่คุณยังขาอ่อนเลยเนี่ยเออครับ
ว่า ผมรู้สึกว่าบุรุษท่านนี้เนี่ยเป็นบุรุษที่เป็นอัจฉริยะในเรื่องของการเล่นฟุตบอล
ครับ ครับ
คือซัวเรสเนี่ยเป็นคนที่เป็นคนที่เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้บอลทีไรเนี่ยจะมีความมีความหลากหลายในในการในการมองต่างๆว่าเฮ้ย จะให้เกมไปทางไหนจะยิงประตูในรูปแบบไหนคือเขาจะมีทักษะแล้วก็มีเรื่องของของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สัญชาตญาณของกองหน้าที่ดีมากๆครับแล้วก็แล้วก็ตอนนี้ลิเวอร์พูลยังขาด
อืม อืม ครับ
ยังขาดกองหน้าที่เป็นแบบนี้อยู่
ครับผมนะแต่ก็ดูเหมือนว่าแฟนลิเวอร์พูลอ่ะเวลามันจะห่างเท่าไหร่ยังไงตามก็ยังรักสนับสนุนแบบรักหมดใจจริงๆนะทีมเนี้ย
ครับรักหมดใจครับ
ครับผม
รักหมดใจแล้วก็แพ้ก็เสียใจหมดใจ ครับผม
เฮ้ยล่าสุดไม่เป็นไรเสมออยู่ถือว่าโอเคถือว่าโอเคนะครับนะเอ้ยโอเคเราพักเรื่องเราพักเรื่องบอลก่อนแล้วกันนะเออครับมาเรื่องเรียนหน่อยดีกว่า
แล้วเสมออยู่ครับ ฟุตบอล ดีครับดีครับ อ่า
เออ คุณเรียนเศรษฐศาสตร์
ครับ
นะครับนะอยู่ที่
เอ่อเกษตรศาสตร์
เกษตรศาสตร์ ใช่ไหมฮะเป็นไงบ้างกับการเรียนแบบว่าของคณะนี้หรือว่าทำไมคุณถึงแบบคือคือถ้าพูดถึงเรื่องเศรษฐศาสตร์เนี่ยแบบ
อ่า
ถึงสนใจมันเพราะอะไร
เพราะตอนแรกมันสอบติดครับ
เออ ครับผม
สอบติดตอนแรกก็เลยรู้สึกว่าอ่ะ
ครับคือคุณอยากเข้าแบงก์ชาติหรือว่าอะไรหรือเปล่า
อ๋อเหตุผลที่เรียนใช่ไหมฮะ
เออหรือว่าแบบเออหรือว่าแบบเฮ้ยแบบเข้ามาจะได้คำนวณว่าเอ่ออัตราผันผวนของราคาน้ำมันโลกตอนนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยเออครับ
อ่า อ่าอ่าคืออย่างนี้ครับคือตอนแรกที่ผมเรียนที่สวนกุหลาบเนี่ยม
ครับ
หกเนี่ยก็คือ
ครับ
มีโควต้าเหมือนกันโควต้าแบบว่าได้ขับร้องเพลงในมหาลัยต่างๆเหมือนกันแต่ว่าเรารู้สึกว่าเอ่อการร้องเพลงของเราเนี่ยเราเราเคยร้องเพลงมาตั้งแต่สมัยมัธยมแล้วแล้วก็รู้สึกรู้สึกว่าการร้องเพลงของเราเนี่ยมันคือศาสตร์ที่เราคุ้นเคยอยู่แล้ว
ครับ อืม ครับ
เราอยากเรียนศาสตร์อื่นบ้างที่ที่เราได้เจอเพื่อนใหม่ๆในสังคมใหม่ๆแล้วก็
ได้มุมมองใหม่ได้ความรู้ใหม่
ใช่ได้มุมมองใหม่บ้างก็เลยก็เลยเอ่อ สอบในในคะแนนที่เราคิดว่าอ่ะพอคะแนนมันออกมาปุ๊บเนี่ยก็เลยลองดูลองดูคณะที่เราที่เราคิดว่าเฮ้ยมันเทียบติดนะติดนะก็เลยเอ่อเจอเศรษฐศาสตร์แล้วก็เป็นเอ่อเป็นคณะที่เรารู้สึกว่าน่าสนใจ
อืม อืม
ในเรื่องของมุมมองต่างๆที่มองมองสิ่งแวดล้อมมองสังคมต่างๆในเศรษฐกิจต่างๆในประเทศไทยด้วยในในโลกด้วยทำให้รู้สึกว่าเอ่ออยากเอาวิชาเนี้ยมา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 ใช้กับชีวิตประจำวันก็เลยก็เลยเริ่มเรียนเศรษฐศาสตร์
แล้วแล้ว อย่างทุกวันนี้คุณก็ทำงานด้านบัญชีไปแล้วนะครับแล้วคุณมีโอกาสได้ความรู้ทางด้านเศรษฐศาสตร์ด้วย
ครับ ครับ
คือมุมมองของคุณตอนนี้เนี่ยแบบว่ามันเปลี่ยนไปเยอะไหมแล้วก็แบบว่าคือพออ่านข่าวทุกๆอย่างหรือว่าแบบได้เห็นแบบสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมแล้วมันมีเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของการเงินเข้ามาด้วยเนี่ยคุณคุณรู้สึกว่ามันแบบเป็นมุมมองที่กว้างขึ้นไหม
ครับ อ่า ครับ คือจริงๆมันแชร์กันครับแชร์กัน
ครับแชร์กัน
แชร์ที่แปลว่าเก้าอี้ครับผมลืม
อ๋อเฮ้ย ไม่ใช่
คือมันแชร์กันระหว่าง
ครับ
ระหว่างการเอาความคิดของการทำงานของเราไปใช้ในการเรียนของเรา
อืม
กับการนำความคิดในการเรียนของเราไปใช้ในการของเรา
ครับ
ซึ่งบางทีที่เราออกมาทำงานเนี่ยแล้วก็เอาสิ่งต่างๆที่เราเจอในการทำงานได้เรียนรู้ในการทำงานไปแล้วก็พอเรากลับเข้าไปเรียนเนี่ยไปเจอเพื่อนๆไปเจอน้องๆแล้วก็เอาความคิดที่เราเคยใช้เนี่ย มาประยุกต์ใช้กับการเรียนของเราบางทีเราจะได้มุมมองใหม่ที่แบบน้องๆแบบว่าเฮ้ย การคิดอย่างนี้เหรอ บางทีน้องจะคิดหนึ่งสองสามสี่บางทีผมคิดแบบหนึ่งสามห้าแล้วกลับมาสี่หรือว่าอะไรเงี้ยคือจะไปในเรื่องที่แบบมันจะแตกต่างจากจากคนอื่นแต่ว่า
คุณคุณคุณคิดว่ามันเกี่ยวไหมเพราะว่าคุณได้ทำงานก่อน
ใช่ครับมันคือประสบการณ์ที่เราที่เราเจอก่อนคนอื่นด้วย
อืม
แล้วก็หลายคนยังไม่เจอในสิ่งที่เราเจอแต่ว่าบางครั้งเอ่อเรื่องของการเรียนในห้องเรียนก็บางทีเราก็อาจจะแบบไม่เต็มที่เท่าคนอื่นอันนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องต้องแลกกัน
อืม ครับ
แต่ว่าก็จะพยายามแบบว่าเก็บเกี่ยวหรือว่าเอ่อติดตามเลคเชอร์จากน้องๆหรือว่าเพื่อนๆให้ได้มากที่สุด
อืมนะครับนะแล้วก็ผมเชื่อว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นมุมมองที่น่าสนใจที่แบบว่ามันมันไม่ใช่แค่เน้นไปทางด้านบันเทิงอย่างเดียวหรือว่าการ
ใช่ครับ ใช่
entertain อย่างเดียวแต่ว่า
แต่อยากบอกทุกคนว่าอย่าทิ้งการเรียน
ครับ
คือผมเคยเคยทิ้งมาช่วงหนึ่งคือหลังจากที่จบเดอะสตาร์ปีหกแล้วก็คิดว่าเฮ้ยงานเยอะมากๆแล้วก็แบบว่า drop เรียนหรือเปล่า
ครับ
แล้วก็ drop ไปครึ่งเทอม และช่วงที่ผม drop ไปครึ่งเทอมเนี่ยมันคือช่วงที่ผมรู้สึกว่าเสียดายมากๆคือเรื่องของการเรียนที่มันหายไป
อืม
ซึ่งพอคนเราเนี่ยพอเราเรียนมาตลอดชีวิตเนี่ยตั้งแต่แบบ เกิดมาอยู่อนุบาลจนถึงจนถึงมหาลัยปีหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วพอวันหนึ่งเราเราหยุดเรียนไปแค่ครึ่งเทอมเท่านั้นนะฮะรู้สึกว่าชีวิตเราขาดหายอะไรไปแล้วมันคือชีวิตที่แบบเฮ้ยบางวันเราไม่มีงานบางวันเรา อาจจะมีก็จริงแต่ว่ารู้สึกว่า สิ่งที่มันหายไปมันคือสิ่งที่แบบมันคือหน้าที่ที่สำคัญมากๆของของนักเรียนคนหนึ่งของเด็กคนหนึ่งที่ต้องมีหน้าที่ในการเรียนหนังสืออันนี้สำคัญมากๆอย่าทิ้งการเรียน
ครับโหนี่ทิ้งท้ายไว้สำหรับเบรกนี้ดีมากเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะกลับมาเมาส์ต่อกับหนุ่มคนนี้นะครับนะนอกจากเรื่องของการเรียนแล้วยังมีเรื่องของแฟนคลับด้วย <laughs> จะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวกลับมากับรอบดึกกับจอห์น วิญญูจ้า